อาริยา เมตายา สู่การเป็น อาริยา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่ หกสิบสาม และ หกสิบสี่ จิตปัญญา จิตปัญญาเป็นอย่างไรครับ เพราะคุณภาพของอากาศ อาหาร และน้ำ ทำให้คนที่นี่แข็งแรงมาก การไม่นอนแค่คืนสองคืนจึงไม่มีผลอะไร เสียงของไคเอิลพูดขึ้นมาจากอีกด้านหนึ่งของห้อง ผมไม่ทันสังเกตว่าเขามายืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าว อรุณสวัสดิ์ครับคุณไคเอิล ผมกล่าวทักทายก่อนที่เขาจะเดินมานั่งที่โต๊ะเพื่อร่วมวงดื่มน้ำชา ท่านผู้ปกครองแจ้งมาว่าให้เธอไปพบกับท่านวันนี้ ไคเอิลพูดต่อด้วยเรื่องที่ทำให้ผมกังวลมาตลอด วันนี้เลยหรือครับ พอผมพูดจบผมก็รู้สึกขนลุกซู่ชูขึ้นทั้งด้านขวาทันที เอ๊ะ แปลกจัง มันเกิดอะไรขึ้นครับ อาการขนลุกขนหัวลุกด้านขวาด้านเดียวแบบนี้ผมถามไคเอิลไม่มีอะไรหรอก อาการนี้เป็นการแสดงออกถึงความยินดีของจิตวิญญาณในตัวเอง ในตัวเธอเอง เขากำลังแสดงความดีใจน่ะ ไคเอิลตอบ แล้วทำไมต้องเป็นด้านขวาด้วยนะครับ ทำไมเป็นไม่เป็นแค่ด้านซ้ายหรือว่าที่อื่นๆ ผมถามต่อ สมองซีกขวา เป็นด้านที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณโดยตรง ซึ่งการทำความเข้าใจในปรัชญาขั้นสูงหรืออภิปัญญานั้นจะต้องอาศัยความถนัดของสมองส่วนนี้ นั่นคือการจินตนาการ เราจึงเรียกขบวนการของสมองนี้ส่วนนี้ว่าปัญญา จิตปัญญา หรือปัญญาของจิตวิญญาณนั่นเอง ไคเอิลอธิบาย อ๋อครับ แล้วทำไมเขาต้องดีใจด้วยล่ะครับ ถ้าเธอต้องพลัดพลัดพรากจากคนที่เธอรักเป็นเวลานานแสนนาน แล้วต่อมาเธอก็รู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้จะเจอกัน เธอจะดีใจไหมล่ะ ไคเอิลใช้คำถามแทนคำตอบ ดีใจครับ แต่ผมไม่เห็นรู้สึกดีใจด้วยเลยนี่ครับ ผมตอบ นี่มันจิตสำนึกของเธอที่ไม่รู้อะไร ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าเคยพลาดจากใครมา ตื่นกันหมดทุกคนแล้วหรือคะ เสียงโคฮารุดังแทรกระหว่างที่ไคเอิลกำลังอธิบาย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เธอทักทายพร้อมกับเดินไปที่ขาตั้ง แล้วเอ่อสำหรับการวาดรูปของดรวิน ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณดาวิน คุณเก่งจังเลย คุณวาดมันเสร็จภายในคืนเดียวได้อย่างไงเนี่ย สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ โคฮารุพรั่งพรูความรู้สึกออกมาเมื่อได้เห็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดื่มชาร้อนๆกันก่อนครับ โดวินชวนโคฮารุ หลังจากที่เธอพูดจบ ชาบ้านคุณเหวินหรือเปล่าคะ เธอพูดขณะที่กำลังเดินมาที่โต๊ะ ใช่ครับ เยี่ยมไปเลยค่ะ เธอนั่งลงที่โต๊ะระหว่างที่โดวินรินน้ำชาให้ วันนี้ผมต้องไปพบกับท่านผู้ปกครองแล้วนะครับ ผมแจ้งกับโคฮารุ หรือคะ ในที่สุดก็จะได้พบกันเสียที ยินดีด้วยนะคะ โคฮารุพูด คุณพูดกับผมหรือครับ ผมทำท่า เอ่อ หมวดคิ้วเล็กๆ เพราะฟังดูเหมือนไม่ได้คุยกับผม อ๋อค่ะ ก็ไม่เชิงเท่าไหร่ ฉันคุยกับจิตวิญญาณของคุณด้วย เธอบอกคุณโดวิน คุณเก่งมากๆ โคฮารุกล่าวชมอีกครั้ง ฉันยกภาพนี้ให้กับเธอไว้เป็นที่ระลึกสำหรับการมาเยือนบ้านของฉันในขณะนี้ เดวินหันไปพูดกับผมพร้อมกับ เอ่อ พายมือไปทางด้านวาดของเขา จริงเหรือครับ ขอบคุณมากครับ ผมพูดพร้อมกับหันไปทำท่าทำทางขอบคุณ ยินดีมากครับ ฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยเช่นกันที่เปิดโอกาสให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในชีวิตของเธอ เขาพูดพร้อมกับเดินไปที่ชั้นวางของ หยิบกระบอกไม้แบบ เอ่อ มีฝาปิดที่ด้านบนและมีเชือกเส้นเล็กๆสำหรับสะพายมาหนึ่งอัน เขาเดินไปที่รูปแล้วบรรจงม้วนมันใส่ลงไปอย่างแผ่วเบา นี่ครับ เดวิน พูดพร้อมกับนำสายสะพายกระบอกนั้นมาคล้องที่คอผม โดย เอ่อ พาดเฉียบไปที่ไหล่ข้างหนึ่ง อ่า เพียงให้กระบอกไปอยู่ด้านหลัง ขอบคุณมากครับ ผมคิดในใจว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเองก็ได้ แต่ก็คิดว่ารับมาเลยดีกว่า เพราะมันไม่ได้หนักอะไร เราออกไปหาอะไรทาน อ่า อาหารเช้าทานกันดีไหม ไคเอิญเสนอ หลังจากที่พวกเรานั่งสนทนาในวงน้ำชามาได้พักใหญ่ๆ ดีค่ะ ระหว่างทางไปที่ภูเขามีอาหารหลากหลายให้เลือกเลย โคฮารุเห็นด้วย ดีครับ เดวินพูด งั้นเราไปกันเลยดีไหม หนูเริ่มหิวแล้ว โคฮารุแนะนำ เช้านี้เป็นที่ เอ่อ เป็นวันที่อากาศที่แจ่มใสอีกวันหนึ่ง อากาศที่เย็นค่อยๆ เอ่อ ไปทางด้านหนาว ผมดึงเสื้อมาแนบไว้ที่ลำตัวเพื่อให้ เพื่อไม่ให้ลมมันเล็ดลอดสอดเข้ามาข้างใน หนาวหรือครับทิม โคฮารุสังเกตอาการของผม นิดหน่อยครับ แต่เสื้อที่ใส่อยู่นี้ก็ทำให้ผมอบอุ่นดีครับ ผมตอบ พอสายๆหน่อย อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น ไคเอิลบอก ครับ ช่วงเวลานี้เป็น เอ่อ ฤดูอะไรครับ ผมถาม เป็นฤดูหนาว แต่ปกติเมืองของเราตั้งอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เส้นศูนย์กลางสูดอากาศที่ไม่หนาวมาก ตอนกลางวันอากาศก็จะแค่เย็นๆ ไม่ถึงกับหนาว จะมีก็แค่ เอ่อ ช่วงเช้าเท่านั้น เขาตอบ แล้วหน้าร้อนล่ะครับ เป็นอย่างไร ผมถามต่อ แต่ว่าหน้าร้อนอากาศก็จะไม่ร้อนนะคะ กำลังสบายและมีลมพัดมากกว่า นี่เท่านั้น ฉันชอบหน้าร้อนน่ะ มันสบายดี โดวินใส่ข้อมูลเพิ่ม มีหน้าฝนไหมครับ ผมถามต่อ มีสิ ฉันชอบฤดูฝน ฝนของที่นี่จะมีลักษณะเป็นละอองละอองฝอยๆ ฉันชอบออก เวลาเดินเล่นเวลาที่ฝนตก ท้องฟ้ามันจะมีสีสันที่สวยงาม และมีสายรุ้งด้วย โคฮารุแสดงความชอบของตัวเองบ้าง แล้วมีพายุบ้างไหมครับ ผมถาม ในประวัติศาสตร์โลกของเรายังไม่เคยปรากฏเลยนะ ไคเอิลตอบ ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงไม่เหมือนที่โลกของผมล่ะครับ เธอลองคิดดูสิ เธอน่าจะพอทำความเข้าใจเองได้นะ นี่เป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆ ไคเอิลพูด อ่า คล้ายกับเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าการทดสอบ อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะพอเดาได้ แต่ก็ไม่รู้ความจริงจากคุณมากกว่า อยากจะรู้ความจริงจากคุณมากกว่านะผมประมาณนี้ อ่า ในการสนทนากัน คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ และผมก็จะบอกอีกทีว่า ตรงกับที่ผมคิดไว้หรือเปล่า ผมตอบ ฉันจะไม่อธิบายเธอดีกว่า เก็บไว้ให้เธอเอาไปคิดเองบ้าง เขายังไม่ยอมอธิบาย พายุฝนพวกนั้นเกิดจากการประจุลบที่คนบนโลกของผมปลดปล่อยออกมาใช่ไหมครับ ผมถาม คิดต่อไปอีกสิ ไคเอิลพูด อ๋อ บรรจุลบพวกนั้นเป็นสิ่งที่ เอ่อ ที่โลกไม่ต้องการ มันจึงถูกสะสมไว้ในชั้นบรรยากาศ แล้วเมื่อมันผสมกับการจับตัวของละอองน้ำ น้ำหนักมวลรวมของมันจึงมากขึ้น ดีมากๆ ลองคิดต่อไปอีกทีสิ เขาพูด ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ มันมีความคิดแทรกเข้ามาบอกว่า บอกผมว่า ประกอบกับดวงจิตวิญญาณของสัตว์ที่คนเคยถูกกล่าวล่วงรังแก พวกเขาอัดแน่นไปด้วยความอาฆาตแค้นพยาบาทซึ่งลอยอยู่ทั่วในอากาศ เขาได้ใช้สถานการณ์นี้เหมาะสมนี้เข้ามาแทรกแซงเพื่อจัดการกับผู้ที่เขาผูกพยาบาทอยู่ พูด ผมพูดออกมาจากความคิดที่แทรกขึ้นมาอีกที เก่งมากๆ ฉันขอชมเชย เธอมีทักษะเร็วเกินกว่าที่พวกเราคิดไว้มาก เธอยังสะสม เอ่อ ขออภัยผม เธอยังสามารถสืบค้นต่อไปได้เรื่อยๆ อีกนะ หากเธอยังต้องการ โดยการตั้งคำถามในเรื่องที่เธอต้องการรู้ ป้อนเข้าไปในสมองของเธอเอง ไคเอิลสรุป แล้วทำไมฝนของที่นี่จึงเป็นแบบละอองฝอย ผมถามขึ้น แต่ทันทีที่ผมพูดจบ คำตอบก็ผุดขึ้นมาในหัว ผมจึงพูดมันออกมา เพราะคนที่นี่มีการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกหรือคลื่นความรักเท่านั้น ผมพูดตามความคิดที่ผุดขึ้น ตลกดีเนาะ ตลกดีเหมือนกันนะ คะ คุณตา เขาถามเองตอบเอง โคฮารุพูดกับไคเอิล พร้อมกับมีสีหน้ายิ้มยิ้ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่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  คนที่เริ่มใช้ เอ่อ กระแสจิตในการค้นหาความรู้ใหม่ๆ มักจะเป็น เอ่อ อย่างนี้แหละ <laughs> นี่ถ้าคนบนโลกเดิม <laughs> ของเขามาเห็น ก็คงคิดว่าเขาบ้า เขาตอบ <laughs> หนูคิดออกแล้ว เราไปกิน อ่า ร้านขนมนี้ของคุณโฮเทปกันดีกว่าค่ะ หนูไม่ได้กินมานานแล้ว โคฮารุเสนอ ดีเหมือนกันครับ เป็นทางเลือกพอดีด้วย เออ เป็น ขออภัยผม เป็นทางผ่านพอดี เดวินเห็นด้วย หลังจากนี้พวกเขาจึงเดินไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังที่พำนักของลูกธรรมชั้นสูง ถึงแล้วร้านของคุณโฮเทป โคฮารุบอกกับผม ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมเส้นทางหลักนี้เลย เป็นตึกขนาดใหญ่กินพื้นที่มากกว่าตึกอื่นๆที่เห็นเรียงรายอยู่ถึงสามเท่า มีผู้คนเดินเข้ามาควักไขว่ โต๊ะที่ใช้สำหรับรับประทานอาหารมีอยู่มากมายจน รามล้นลงไปจนถึงถนนที่เราเดิน เมื่อมองเข้าไปในร้านที่ตอนนี้ตลบอบอวลไปด้วยไอน้ำสีขาว และเมื่อมันปะทะกับความเย็นที่อยู่นอกร้านจึงยิ่งเกิดเป็นหมอกควันสีขาวไปทั่วหมด วิธีการของร้านนี้คือให้แต่ละคนเข้าไปเลือกอาหารแบบที่ตัวเองต้องการจากด้านในสุดของร้าน เมื่อผมมองไปที่โต๊ะอื่นๆที่เขานั่งกินกันอยู่ก่อนหน้าก็เห็นแต่ซาลาเปา มันมีลักษณะแบบเป็นแป้งที่รูปกลมๆ ด้านในมีไส้ แต่จะผิดกันก็ตรงที่สีผิวด้านนอกมันมีหลากหลายสีสัน มีทั้งสีเขียว แดง เหลือง น้ำตาลอ่อนๆ น้ำตาลแก่ๆ เหลืองอ่อน เหลืองแก่ มีกระทั่งสีม่วงและสีฟ้า ซึ่งผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นสีที่ได้มาจากธรรมชาติ คุณตากับคุณดวินนั่งรออยู่ที่โต๊ะก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูกับทิมจะไปจัดมาให้ โคฮารุบอกกับทั้งสองคน ไปค่ะทิม เราไปเลือกกัน เธอจูงมือผม เมื่อเดินเข้าไปในร้านอาหารข้างในนี้ค่อนข้างร้อนอบอวล นั่นเป็นเพราะไอน้ำจากเตานึ่งขนาดใหญ่ที่อยู่ในร้าน ซึ่งถ้านับคร่าวๆ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เตา ถัดจากเตานึ่งใหญ่ที่อยู่ด้านในสุดของร้านก็จะมีเตาเล็กๆ ผมคิดว่าเป็นเตาสำหรับอุ่นโดยขนมทั้งหมดที่สุกแล้วจะถูกเรียงรายมาไว้ที่เตาเล็กๆพวกนี้ นับดูแล้วก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ เตา เตาเหล่านี้เป็น เอ่อ ซึ้งนึ่งแบบชั้นเดียว เมื่อเปิดฝาขึ้นมาก็จะพบกับซาลาเปาหลากหลายสีบรรจุอยู่ ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมการกินอาหารเช้าแบบนี้ใครเลียนแบบใครระหว่างชาวจีนกับคนที่นี่ เพราะผมรู้ เพราะผมดูแล้วมีความคล้ายคลึงกันมาก จะต่างกันก็ตรงที่อาหารพวกนี้ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เท่านั้น จะมีบ้างก็เป็นพวก เอ่อ ผลผลิตที่จะมาจากพวกเนยหรือว่าเป็นพวก เอ่อ เขาเรียกว่านมหรือเนยนะครับผมประมาณนี้ ไส้นี่ฉันชอบ เธอเอามาสักสามลูกเลย โคฮารุบอกผมขณะที่เปิดฝาเตานึ่งออกมา สีไหนครับ ผมถาม สีม่วงๆนั่นค่ะ เธอตอบ แล้วอันไหนอร่อยอีกครับ ผมถาม ที่จริงมันก็อร่อยทุกไส้แหละค่ะ ฉันคิดว่าเธอลองเอาไปอย่างละลูกดูก่อนไหม จะได้ลองชิมทุกไส้ แล้วถ้าอันไหนเธอชอบค่อยมาเอาเพิ่ม เธอบอก โอ้โห ถ้าผมชิมทุกไส้คิดว่าคงจะอิ่มจนท้องแตกตายแน่ๆ <laughs> เอาเถอะค่ะ เอาเถอะค่ะ ขี้มาทุกสีเลย เธอออกคำสั่ง <laughs> ได้ได้ได้ครับ ได้ครับ ผมทำตามที่เธอสั่ง เมื่อ เมื่อเราวางถาดลงที่โต๊ะ ก็พบกับซาลาเปาหลากหลายสีถึงสองถาดเต็มๆ เราจะกินกันหมดหรือเปล่าครับเนี่ย ผมพูดด้วยความไม่มั่นใจ ลองกินดูก่อนเถอะครับ เดวินพูดทำนองว่าที่จริงอาจจะไม่พอซะด้วยซ้ำ ผมหยิบลูกที่เป็นสีฟ้า เอ่อ เทคครอยขึ้นมา ก่อนจะเป็นลูก เอ่อ แรกนะผม เอ่อ เพราะดูแล้วสีสันของมันไม่ค่อยจะเป็นสีธรรมชาติสักเท่าไหร่ สีฟ้านี้ทำมาจากอะไรหรือครับ ผมเพ่งดูก่อนที่จะกินมัน มันเป็นสีของแร่ธาตุหายากชนิดหนึ่ง เมื่อนำมาบดกับผ เอ่อมาบดแล้วก็ผสมไปกับน้ำเราก็จะได้สีนี้เลยโคฮารุอธิบาย เมื่อผมฉีกดูด้านในไส้ของมันดูคล้ายกับธัญพืชประเภทถั่วบดผสมกับเครื่องเทศอีก สองสาม ชนิด และเมื่อกัดลงไปมีสี เอ่อเขาเรียกว่ามีสีแล้วก็มีรสชาติที่แบบออกเค็มๆนิดๆมันๆหน่อยๆไส้ที่เป็นธัญพืชที่บดแบบหยาบๆก็ให้ความรู้สึกถึงความอร่อย กลมกล่อม อืม อร่อยอร่อย แปลกๆดีครับ ผมพูดและคิดว่าเดี๋ยวจะไปเอาสีนี้มาทำกินสักลูก เธอลองสีม่วงของฉันดูบ้างสิ โคฮารุยื่นมาให้ผม ลูกสีม่วงนี้เมื่อบิไส้ออกมาจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองนวล มีน้ำสีขาวข้นๆ ไหลเยิ้มแทรกตัวอยู่จนทั่ว ส่วนผม ส่วนผสมของไส้นี้ไม่น่าจะเป็นเครื่องเทศเหมือนอันก่อน และเมื่อลองชิมการกัดลงไป ก็จะมีรสชาติที่ออกเค็มๆ หอมกลิ่นของชีส ผสมกับครีมอะไรสักอย่าง อืม อันนี้อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ อร่อยกว่าอันเมื่อกี้นี้อีก ผมพูด เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว แสดงว่าเราชอบเหมือนกัน โคฮารุพูดออกหน้า ออกตา เดี๋ยวเราต้องไปเอาสีนี้มาเพิ่มอีกสักหน่อย ผมพูดด้วยความตะกัก หลัง เอ่อ พูดด้วยความตะกะตะการนะครับผม ประมาณนี้ หลังจากนั้นผมก็ลองชิมสีต่างๆ เท่าที่ลองชิม ลองทดลองกินกัน ไม่รู้ว่าไม่มีอันไหนเลยที่ไม่อร่อย ทุกอันมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นี่ถ้าได้ชาแบบเมื่อเช้าสักถ้วย ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ ผมแสดงความคิดเห็น มีนะคะ ร้านคุณเหวิน เขาเอามาส่งที่นี่ด้วยนะคะ โคฮารุพูด เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ เธอบอก ผมไปตักเองดีกว่า มันอยู่ตรงไหน เผื่อจะได้ไปเอาซาลาเปามาเพิ่มด้วย ผมเสนอ อยู่ในโถที่ตั้งอยู่ตรงกลางของร้านนู่นนะคะ เธอชี้ไปยังทิศทางที่โถนั้นตั้งอยู่ บทที่ หกสิบสี่ ภาพที่เคยเห็น เมื่อผมเดินไปที่เดินไปถึงที่นั่น ก็พบกับโถที่ทำจากเซรามิก มีฝาปิดมิดชิด ตั้งอยู่บนเตา เพื่ออุ่นให้ร้อนตลอดเวลา และใกล้ๆกันก็มีถ้วยชาจำนวนมากวางเรียงรายอยู่ ผมใช้กระบวยเล็กๆ ตักชาใส่ถ้วยได้สี่ถ้วย ขณะที่ผมกำลังมองหาถาดเพื่อจะยกถ้วยชานั้นไปที่โต๊ะ ผมก็เหลือบไปเห็นภาพที่คุ้นตา มันเป็นภาพที่เราออกมาออกจากที่ร้านที่คา เอ่อ คาคล้ำไปด้วยคนที่กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ สองด้านซ้ายขวาของภาพมืดๆส่วนตรงกลาง เป็นช่องทางเดินแคบๆ ที่ปลายทางมีแสงสว่าง ภายในแสงสว่างนั้นปรากฏเป็นภาพเด็กผู้หญิงรูปร่างผอมบาง ยืนอยู่ตรงกลาง เด็กผู้หญิงคนนั้น ยืนนิ่งจ้องมาทางผม ผมเพ่งมองดูสักครู่หนึ่ง กำลังนึกว่าเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหน ระหว่างนั้นผมก็ก้มลงหยิบถ้วยชาทั้งสี่ใบวางลงบนถาด วินาทีนั้นเองที่ผมก็นึกได้ขึ้นได้ว่าเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหน ผมเคยเห็นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตอนที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาแจกนิตยสารฟรี แต่ที่น่าแปลก คือเด็กผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนเป็นคนคนเดียวกันด้วย แต่เมื่อผมเงยหน้าขึ้นมา เด็กคนนั้นก็หายไปแล้ว ผมจึงรีบเดินถือถ้วยน้ำชาตรงออกไปด้านนอกร้าน เพื่อจะตามไปดูว่าเธอเดินไปทางไหน ทีมคะทีมคะ ทางนี้ค่ะ เสียงของโคฮารุเรียกร้อง ขณะที่ผมกำลังจะเดินเลยโต๊ะที่พวกเรานั่งกันอยู่ อ๋ออ๋อครับครับครับ ผมพูดแบบติดติดขัดขัดพร้อมกับกวาดสายตาออกไปด้านนอกร้าน เมื่อกี้คุณเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ตรงนี้ไหมครับ ผมพูดพลางชี้ไปยังจุดที่เด็ก คนนั้นยืน ซึ่งห่างจากโต๊ะของเราไปอีกแค่สี่ช่วงโต๊ะ ไม่เห็นนี่คะ หรือว่าฉัน ไม่ทันสังเกตก็ไม่รู้โคฮารุตอบ ผมแน่ใจว่าผมเคยเห็นเด็กคนนี้ที่โลกของผมครับ ผมบอกเธอ หรือคะ ฉันว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างที่พิเศษสำหรับคุณ เพราะโดยปกติแล้วโอกาสที่คุณจะได้เห็นเด็กๆออกมาเดินตามท้องถนนนั้นน้อยมาก เนื่องจากเด็กพวกนี้จะต้องอยู่แต่โรงเรียนนานๆจึงจะออกมาข้างนอกบ้าง นั่นสิครับ แล้วภาพที่ผมเห็นนี้ก็เป็นมุมเดียวกับที่ผมเคยเห็นครั้งก่อนด้วย ผมพูด ตลอดเวลาที่ผมนั่งกินอาหารในร้านจนเสร็จ สมองผมได้แต่คิดวกวนวนเวียนอยู่กับเรื่องของ เด็กผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นใคร มีอะไรเป็นพิเศษอย่างที่โคฮารุว่าหรือเปล่า ผมคิดกลับไปกลับมาจนทำให้ไม่ได้สนใจความอร่อยของอาหารมื้อเช้านี้ไปเลย ไหนบอกว่าจะกินให้หมดไง รู้ไหมว่าพวกเรากินกันไปเท่าไหร่ ฉันนับอยู่ตลอดนะ เรากิน เราสี่คนกินกันไปตั้งห้าสิบสองลูกเลยทีเดียว โคฮารุพูดขึ้นหลังจากที่ทุกคนบอกว่าอิ่มแล้ว โอ้โห จริงหรือ เรากินกันเยอะขนาดนี้เลยหรือครับ ผมอยากจะขอบคุณเจ้าของร้านนี้จังเลยครับ ไม่รู้เขาอยู่ไหน ผมพูดเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสียสละมากๆ ถ้าเธออยากขอบคุณเขา เธอก็แค่นึกขึ้นในใจก็ได้ ระบุถึงเจ้าของร้านแห่งนี้ หรือเรียกเขาว่าคุณโฮเทปก็ได้ รับรองเขาได้ยินเสียงเธอแน่นอน ไคเอิลแนะนำ จริงหรือครับ เดี๋ยวผมลองทำดูครับ ผมพูด หลังจากนั้นผมก็ตั้งใจระบุถึงคุณโฮเทป ผมกล่าวคำขอบคุณในใจเท่าที่คิดออกได้ตอนนั้น พร้อมกับมองเข้าไปในร้าน ท่ามกลางคนที่กำลังทำงานหน้าตา เอ่อ หน้าเตาเหล่านั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคมเข้มรูปร่างสูงโปร่งหันมาทางผมพร้อมกับก้มศีรษะเล็กน้อย คล้ายกับว่าได้ยินสิ่งที่ผมบอกออกมาเมื่อสักครู่ คุณโฮเทปนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ครับ โนวินตอบ ต้องเป็นคนนั้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ผมพูดพร้อมกับชี้ไปทางผู้หญิงคนนั้น ใช่เลย คนนั้นล่ะ โคฮารุบอก ผมจึงมองไปที่เธออีกครั้ง พร้อมกับก้มศีรษะตอบเพื่อแสดงความ เอ่อ เรียกว่าแสดงความขอบคุณ อิ่มจังเลยครับ ผมพูด ได้เวลาไปกันแล้วล่ะ ไคเอิลพูดขึ้นครับ การเดินทางจากตรงนี้ไปถึงเขา เอ่อ เชิงเขา ถึงแม้จะเป็น เอ่อ ถึงจะเป็นจุดหมายปลายทางตั้งตระหง่าอยู่ตรงหน้า แต่ผมกลับรู้สึกว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที ขณะที่ผมกำลัง เอ่อ พินิจยอดอาคารหลังใหญ่นั้นๆ อยู่ๆ ก็มีแสงสีขาวเป็นจุดเล็กๆลอยขึ้นมาจากด้านบนแล้วก็หยุดนิ่งค้างอยู่ตรงนั้น นั่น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  นั่นใช่ยานบินที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังหรือเปล่าครับ ผมเรียกโคฮารุพร้อมกับชี้ไปยังจุดที่ผมเห็น ใช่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  นั่นแหละยานบินที่ฉันบอกเธอ เห็นแล้วใช่ไหม เธอตอบ นั่นขึ้นมาอีกลำหนึ่งแล้ว ไคเอิลชี้ให้ดูอีกที่เดิม ว้าว นี่มัน ยู เอฟ โอ ชัดๆ ผมเคยเห็นแบบนี้ในคลิปวิดีโอที่โลกของผมครับ ผมพูดเมื่อยานบินทั้งสองลำลอยนิ่งอยู่เหนืออาคารใหญ่นั้นได้สักพัก มันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหายไปวับไปในทันที นี่มันเป็นเรื่องที่ประหลาดซ้อนความประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมนี่คือ นี่คืออาคารที่ผู้พำนับของมนุษย์ต่างดาว แต่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปพบกับพวกเขา จากความรู้สึกวิตกกังวลตอนนี้กลับกลายมาเป็นความตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ในที่สุดพวกเราทั้งสี่คนก็เดินมาถึงเชิงเขาที่เป็นทางขึ้นสู่อาคารใหญ่ อาคารหลังใหญ่ บริเวณนี้มีลักษณะเป็นลานโล่ง และอย่างที่ไคเอิลเคยบอกไว้คือ ที่นี่เป็นที่ที่เหล่านักดนตรีจะสลับสับเปลี่ยนกันมาเล่นเพื่อขับกล่อมรูปธรรมชั้นสูง และวันนี้ก็มีนักดนตรีมาร่วมการบรรเลงเป็นวงใหญ่ คล้ายวงออเคสตราเลยทีเดียว พวกเราจะส่งเธอถึงแค่ตรงนี้นะ จากนี้เธอต้องขึ้นไปคนเดียว ไคเอิลบอกกับผม อ้าว ผมนึกว่าเราจะไปด้วยกันเสียอีก ผมพูด เราไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปหรอก ถ้าเราไม่มีธุระอะไร เขาขยายความ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีพวกเราไปด้วย คุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ โคฮารุพูด ครับ ผมจะพยายามครับ งั้นเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่ง ผมกล่าวลาและหันหลังเดินขึ้นบันไดไปทันที ครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อบทข้อความต่อไปกันนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าได้สื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ